สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนครับ มาดูมุมมองทองคำทองคำไทย Bitcoin แล้วก็ DXY กับสติสตางค์วันนี้วันพุธที่ เจ็ด มกราคมนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วก็กดไลค์หนึ่งทีนะครับ แล้วไปดูมุมมองทองคำของตังกันครับ ในมุมมองในมุมมองทองคำของตังวันนี้นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ช่วงเวลาประมาณเที่ยง ห้าสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทองคำก็ได้มีการปรับตัวลงมานะครับ มีการปรับตัวย่อลงมาเล็กน้อยนะครับ ซึ่งผมมองว่าตอนนี้บทบาทของเขาได้จบ Higher High นะครับ ได้จบ Higher High เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็มองว่าราคาเนี่ยอาจจะมีการทำ Higher Low นะครับ แล้วค่อยเบรกขึ้นต่อในอนาคตนะครับ ซึ่งโซนนะครับ หรือสวิงที่ตังโฟกัสนะครับ มีอยู่สองสวิงนะครับ สวิงแรกก็จะเป็นสวิงตรงนี้นะครับ สวิงที่ตังตีรูปดาวไว้ให้ ผมก็เลยมองว่าถ้าเราเอา Fibo จับจาก area นี้ถึง area นี้นะครับ ก็เฝ้าระวังตามเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ในช่วงอ่า previous day low ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันสี่ร้อยห้า นะครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ โอ ที อี นะครับ ก็อยู่บริเวณ สี่พันสามร้อยแปดสิบสอง ถึง สี่พันสามร้อยห้าสิบ นะครับ ตรงเนี้ยก็สามารถนำมาเป็นโซนได้เหมือนกันนะครับ ในสวิงนี้เนาะ ผมก็เลยมองว่าเนี่ยไอ้จุดเนี้ย หรือในช่วงเช้าวันเนี้ย ราคามีโอกาสที่จะย่อนะครับ แล้วค่อยขึ้นต่อในอนาคตนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาหาโซนในรอบเล็กๆกันนะครับ ว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาหาโซนไหนบ้างนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราดูในภาพ เอช วัน เนี่ยนะครับ หรือใน Time Frame ที่ตั้งอยู่ มันก็จะมีใน Area นี้นะครับ ก็เป็น Breaker Block เลยนะครับ ซึ่งโซนมันค่อนข้างที่จะกว้างมากๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่สี่ศูนย์ห้า ถึง สี่สามแปดสี่จุดห้า โซนตรงเนี้ยมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เออ เกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย เกือบเกือบ สองพัน อ่ะ เกือบเกือบ สองพัน จุดเลย อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังกันมากๆเนาะนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะตีโซนไว้ทิ้งไว้ก่อนละกัน แล้วค่อย drop ไปดูในรอบเล็กๆ ส่วนแผนล่างๆก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับ โซนสีเทาสองโซนนี้นะครับ ก็ในจังหวะที่ราคาเนี่ยมีการทำ higher low ก็ลองสังเกตดูครับ ถ้าราคาจะกลับตัวขึ้นเนี่ย ราคาจะต้องมี pattern reversal หรือจะต้องมี พี เอ กลับตัวด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มี พี เอ กลับตัวก็ระวังนะครับ ถึงแม้ว่าราคาติด ส สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แล้วถ้าไม่มีสัญญาณกลับตัวราคานะครับ โซน Fibo พวกนี้มันก็มีหน้าที่แค่เด้งเพื่อลงต่อนั่นเองนะครับ อันเนี้ยต้องไปจับสวิงหรือไปจับ คิว เอ็ม แอล ตามโซนกันอีกครั้งหนึ่งหน้างานนะครับ ก็ในภาพใหญ่ก็ยังมองแบบเดิมมีโอกาสที่จะขึ้นไปหา all time high สูงมากๆ แต่ตอนนี้อาจจะเป็นการย่อเพื่อทำ higher low นะครับ ตามโครงสร้างหรือตาม market structure นั่นเองนะครับ แล้วค่อยอาจจะแบบเบรกขึ้น all time high ต่ออีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะครับ ถ้าในมุมมองฝั่ง sell ถามว่าทำไมผมไม่มองราคาร่วงลงมาถึงตรงนี้ ถามว่าเขาสามารถทำได้ไหม สามารถทำได้ครับ สามารถทำได้ง่ายๆเลย แต่ตรงนี้ยังมีด่านอยู่นะครับ ตรงนี้เขาทำ reversal ที่เป็นชุดข้อมูลที่ผมสรุปให้เมื่อวานก็คืออะไร เขาทำ pattern head and shoulder มา pattern head and shoulder เนี่ยมันถือว่าเป็น pattern reversal ฉะนั้นเนี่ยการ reversal ชุดนี้เป็นการจบ higher low เหมือนกันนะครับ ถ้าเราดูใน time frame ใหญ่ๆเนี่ยโครงสร้างแทบจะยังไม่เสียอะไรเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราดูกันใน time frame ใหญ่ๆโครงสร้างเขาก็ยก low ยก high ยก low ยก high ยก low ยก high ปึ้งเนี่ยแล้วก็ไม่ได้เบรกชุดนี้ด้วยนะครับ ก็มองว่าที่ราคาเขาทุบลงมาเนี่ยตั้งแต่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยถึงเท่าไหร่ ถึงประมาณ สี่พันสองร้อย อ่ะทุบเกือบ สามหมื่น จุดเขาแค่ย่อนะครับ โอ้โห ย่อขนาดนี้ ก็มองเขาแค่ย่อแหละนะครับ ในอนาคตผมมองว่ามีโอกาสที่จะย่อแล้วก็เบรกขึ้น all time high ต่ออีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ แต่ต้องเฝ้ารูปแบบการกลับตัวอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเราผมมา drop ในรอบเล็กๆอ่ะมาดูในรอบเล็กๆ เราจะเห็นว่าในรอบเล็กๆเนี่ยยังเหลือสวิงอีกชุดหนึ่งนะครับโหฝั่ง buy ผมใช้คำว่าทำมาดีมากๆ ตรงนี้ยังคุมด้วย BOS อยู่นะครับ บี โอ เอส ชุดนี้ยังถูกคุมด้วย BOS อยู่ บี โอ เอส ฉะนั้นเนี่ยก็ตรงนี้เป็นอีกสวิงหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะ เนี่ยชุดนี้ยังคุมด้วย BOS อยู่ ชุด swing ลง low ตรงนี้ยังเป็นสวิงที่สำคัญอยู่นะครับ ฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะย่อและขึ้นต่อแบบนี้ก็ได้เลยเหมือนกันนะครับ ซึ่งโซนที่ผมอาจจะต้องเฝ้าระวังนะครับ ก็มันอยู่ใน area ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นโซนทับซ้อนกันอ่ะ มันเป็นโซนทับซ้อนกันกับ R ในชุดที่มันเป็น บี อาร์ เค อ่ะ ผมก็เลยแบบ อ่ะ ถ้างั้นเนี่ย ชุดเนี้ยผมแค่ลบโซน บี อาร์ เค ออกแล้วมาแปะ area นี้ดีกว่า เพราะว่า area เนี้ยมันค่อนข้างที่จะเล็กลงจากโซนเมื่อกี้ สองพันห้าร้อย จุด ตอนนี้เรากรองได้อยู่ประมาณเหลืออยู่แค่พันจุด ผมก็มองว่าเออเป็น area ที่แบบมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคแหละ ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากๆเนาะ ก็ขอเป็นโซนนี้ละกันนะครับ ส่วนไอโซนล่างๆตรงเนี้ย ผมขอแวบ ไปดูหน่อย อ่ะ ถ้าโซนตรงนี้ผมก็อาจจะเล็งๆ อ่า แนวนี้ไปเลย ผมก็แยกเป็นสองโซนไปเลยละกันนะครับ เพราะว่าชุดนี้คือเผื่อไว้มันเป็น เอส เอส แอล เหมือนกันเนาะนะครับ โซนอยู่ที่ราคา สี่สามแปดห้า ถึง สี่สามเจ็ดห้า ละกัน เผื่อใจไว้ว่าตรงนี้ก็มันเป็น liquidity ให้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เผื่อเผื่อใจเอาไว้นะครับ แต่ถ้ามันมีสัญญาณ นะครับกับตัวหรือมี พี เอ reject หรือมีอะไรอยู่ที่ area นี้ก็สามารถพิจารณาหาจังหวะเข้าออเดอร์ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งในรอบเล็กๆนะครับ ในรอบเล็กๆก็ คิดว่าน่าจะ confirm แล้วแหละเนี่ย ตรงเนี้ยที่เราเทรดกันมาในไลฟ์เนาะ ก็ confirm เป็นขาลงแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเขามีหน้าที่อาจจะเด้งเพื่อลงต่อ เด้งเพื่อลงต่อ ที่เหลือเรารออยู่อย่างเดียวครับ ขอแค่ใครที่จะสวน buy ขอแค่เกิด CHoCH หรือเกิด เอ็ม เอส เอส หรือเกิด Pattern Reversal แล้วค่อยพิจารณาเข้าออเดอร์อีกครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ ซึ่งก็วันนี้ถ้าใครเน้นเทรดเก็บสั้นก็อยากจะให้ไปโฟกัสฝั่ง sell นะครับ แต่ถ้า ใครโฟกัสฝั่ง buy ก็อาจจะต้องรอสัญญาณนะครับ หรือรอช้อน นะครับ รอเข้าซื้อตอนที่แบบหลังจากราคามี pattern reversal หรือ บริเวณแนวที่เป็น demand นั่นเองนะครับ แล้วก็ ฝั่ง buy อาจจะเล่นเก็บสั้นก่อนก็ได้นะครับ แต่ฝั่งตอนนี้นะครับ ถ้าในมุมมองปัจจุบันก็ ฝั่ง sell ก็ยังได้เปรียบนะครับสำหรับ ทองคำ นะครับอ่ะมาดูทองคำไทยกันบ้างนะครับ ซึ่งในทองคำไทย ปัจจุบันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังอยู่ในกรอบ sideway นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนเลย หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หกหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ ซึ่งใน area นี้ผมมองว่ากราฟจะเกิดการพักตัว นะครับ กราฟจะเกิดการพักตัว ซึ่ง พักตัวในภาพนี้ผมมองว่ามันเป็นช่วงในการสะสมนะครับ แต่ถ้าเราอ้างอิงจากเทรนนะครับ กับโมเมนตัมเนี่ย ผมก็ยังมองว่านะครับ ฝั่ง buy เนี่ยก็ยังได้เปรียบอยู่เนาะสำหรับทองคำไทยนะครับ ซึ่งแนวรับแรกผมอาจจะมองอยู่ที่เดิมเลยครับ หกหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบ แนวรับที่สองอยู่ที่ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย แล้วก็แนวรับที่สามอยู่ที่ หกห หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ นั่นเองนะครับ ก็ค่อยหาจังหวะช้อนนะครับ ตามแนวรับราคานี้ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนเป้าถ้าจะไปปิดหรือ Take Profit ก็เป้าแรกอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ แนวต้านถัดมาก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหลุดเกินกว่านี้ก็มันราคามัน all time high อยู่แล้ว ฉะนั้นก็ถ้าใครจะถือในทองคำนะครับ ทองคำไทยนะครับ ระยะยาวก็สามารถถือได้ตามปกตินะครับ ก็อาจจะมีการย่อหรือมีการพักตัวบ้างให้ระยะเวลาน้องเขาหน่อยละกันนะครับสำหรับทองคำไทยก็ยังเป็นช่วงการพักตัวอยู่นะครับ เพื่อสะสมนะครับ อยู่ที่ว่าราคาเขาจะเบรกนะครับ เมื่อไหร่นั่นเองนะครับ อันนี้สำหรับทองคำไทยนะครับ มาดูในชุดของ บี ที ซี กันบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเออ บี ที ซี นะครับ ก็สำหรับ บี ที ซี นะครับ เมื่อวานนะครับ ถ้าใครได้แผนของผมไปก็คิดว่าน่าจะยิ้มหวานยิ้มแป้น <laughs> นะครับ เมื่อวานนะครับก็มีให้ area เนี่ยเล็งๆนะครับ แต่ชุดนี้ราคาลงมารับนู่นอ่ะ มีใครจะเทรดอยู่ไหมตีหนึ่งนะครับ ก็ราคามาติดโซนตรงนี้ที่มาวางแผนให้เนาะ แล้วก็ราคาวิ่งกลับไปเกือบๆนู่นนะครับ เกือบๆกี่จุดอะสองเกือบเกือบสอง สองพันกว่าจุดนะครับ สองพันสี่ร้อย จุด ก็ถือว่าก็ค่อนข้างเยอะแหละนะครับ ก็ใครที่ได้มาก็น่าจะแบ่งเก็บ Take Profit หรือแบ่งกันหน้าทุนไปละนะครับ ก็ยังมองแบบเดิมครับ บี ที ซี ในรอบเล็กยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เนาะ นี่เป็นชุดนี้ ชุดนี้คุมด้วยบอส ปึ้ง มองว่าราคาเนี่ยยังสามารถที่จะปรับตัวเป็นขาขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ระมัดระวังนะครับในรอบเล็กๆด้วยนะครับ นี่ถ้าเรามาดูในรอบเล็กๆเนี่ย เราจะสังเกตเห็นว่าเออราคาเนี่ยเขาเริ่มทำไฮต่ำลงละนะครับทำไฮต่ำลงละ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูในภาพใหญ่ผมมองว่าภาพนี้มีโอกาสที่จะพักตัวนะครับ หรือออกข้างสูงมาก เพราะว่าอย่างบางคนก็อาจจะมองราคาทำสามเหลี่ยม ราคายังไม่เลือกทาง ราคายังเกิดการสะสมอยู่นะครับ ก็มองว่าราคายังจะวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าใครจะเล่นเก็บสั้นในกรอบสามเหลี่ยมตรงเนี้ย ผมมองว่าโซนที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เนาะก็อาจจะมาเล็งเล็งแถวแถวนี้นะครับ ราคาประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เนี่ยอยู่ใน area นี้นะครับ โซนแรก ส่วนโซนที่สอง ถ้าเป็นโซน sell เนี่ย อืม ผมอาจจะต้องมานั่งรอใน area นี้เลยครับ เนาะ เป็นแนวต้านนะครับ อยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบ ถึง เก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนแนวต้านของตัว บี ที ซี เนาะนะครับ ตอนนี้ก็ราคาคิดว่าอยู่กลางกรอบ ผมมองว่าอย่าเพิ่งไปเข้าออเดอร์อะไรกันเยอะนะครับ แล้วก็ยังไม่มี volume ในช่วงของอเมริกาหรือ ยู เอส ดี ด้วย นะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเทรด บี ที ซี ลองสังเกตดูนะว่าช่วงเช้าๆถึงช่วงบ่าย แทบจะไม่ค่อยวิ่ง เวลามาวิ่งมาวิ่งอีกทีหนึ่งในช่วงไหนครับ มาวิ่งอีกทีในช่วงอเมริกาก็อาจจะต้อง รอใน area นี้เนาะ ถ้าใครเล่นแบบ scalping ผมอาจจะรอในกรอบนี้เนาะ แต่ถ้าถ้าเล่นในรอบใหญ่หรือใน time frame ใหญ่จริงๆอ่ะ ต้องระมัดระวังราคาเนี่ยร่วงลงมาเหมือนกันนะ เพราะว่าราคาชุดนี้ได้ไปเคลียร์ในเรื่องของ liquidity นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียก sweep บางคนอาจจะเรียก บี เอส แอล นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะ reversal มาถึงใน area นี้ซึ่ง area นี้กว้างมากๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอดูหน้างาน เดี๋ยวตั้งอัปเดตให้กับพี่ๆในกลุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมองค่อยเบรกขึ้นต่อก็ได้ นะครับ ซึ่ง DXY อ่า ตัว บี ที ซี ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในชุดของตัว DXY กันบ้างนะครับ DXY ก็ จากเมื่อวานเลยเมื่อวานนะครับ ผมมาอัปเดตคลิปให้ก่อนช่วงตอนเที่ยงเนาะซึ่งตอนเที่ยงก็ราคามาลงมา test อ่าในชุดที่เป็นแนวรับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปัจจุบันก็มีราคามีการ pull back กลับนะครับ ซึ่งถ้าผมมาดูในรอบเล็กๆเนี่ย เราจะเห็นว่าฝั่งขาขึ้นยังได้เปรียบอยู่นะ ใน กรอบระยะ week นะครับ ก็ยังขาขึ้นก็ยังได้เปรียบอยู่ นะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะมองว่าตัว DXY มีโอกาสขึ้นต่อ แต่ต้องระมัดระวังด่านนี้นะครับ ต้องระมัดระวังด่านนี้มากๆนะครับ ที่ราคา เก้าสิบแปดจุดสามห้าศูนย์ ถึง เก้าสิบแปดจุดสองห้าศูนย์ นะครับ ต้องระวังใน area เนี้ยมากๆ ถามว่าทำไมต้องระวัง เพราะว่าชุดนี้ เมื่อวันจันทร์เนี่ยเขาได้เกิดนะครับทำ supply หรือทำ order block ทิ้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หรือมองว่าเนี่ยตรงเนี้ยความต้องการขายสูงมากๆ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อราคาวนกลับมาระวังเอฟเฟกตรงนี้นะครับ แล้วเขามีการเทขายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าราคาเนี่ยไม่ break high ไม่ break low ไม่เลือกทางนะ ผมมองว่าตัว DXY เนี่ยจะมีการพักตัวอยู่ในกรอบนี้ทั้งหมดนะครับ week นี้อาจจะเป็นการพักตัวนั่นเองนะครับ อาจจะไม่ได้ไปไหนครับ ราคาก็จะป้วนเปี้ยนอยู่แถวแนวรับแนวต้านนะครับ อยู่ในกรอบนี้แหละนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าเป็นแนวรับนะครับ ก็ผมยังให้เป็นแนวเดิมเลยประมาณ เก้าสิบเจ็ด จุดแปดศูนย์ นะครับ เป็นโซนแล้วกันเนาะ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ถึง เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ผมก็มองว่าเนี่ยตอนนี้ DXY ก็ยังเป็นการพักตัวอยู่ยังไม่เลือกทางนั่นเองนะครับอืมผมก็เลยเน้นเป็นที่กรอบนี้ไปก่อนเนาะหรือมองว่ากราฟเป็นการสะสมนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราดูกันจริงๆแล้วอะเนี่ย แทบจะไม่เลือกทางเลยปาดบนปาดล่างมา แล้วก็ราคาวิ่งอยู่ในกรอบตรงนี้อยู่ใน time frame H สองชั่วอ่าสองชั่วโมงเนาะ นะครับ ก็มองว่า DXY ก็น่าจะพักตัวนะครับ เพื่อ รอในชุด ของการรอนักลงทุนตัดสินใจรอข่าวอะไรก็ว่ากันไปนะครับสำหรับ DXY ก็ ประมาณนี้นะครับ เรามาดูข่าวกันวันนี้บ้างครับว่าข่าวในชุดของตัวทองคำนะครับ มีข่าวอะไรบ้างนะครับ ข่าวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ในชุดของทองคำนะครับ ซึ่งวันนี้มีข่าวตั้งแต่ President Trump นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปเลยว่าข่าวตีสองที่ผ่านมาของคืนเมื่อเมื่อคืนเนี่ยนะครับ ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับอ่าตัวทรัมป์นะครับ มาพูดในเรื่องของอ่าตัวประธานาธิบดี เวเนซุเอลานะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้พูดถึงในเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ได้พูดถึงอะไรเลยที่เกี่ยวกับอ่าทองคำนะครับ หรือตัว ยู เอส ดอลลาร์นะครับ หรือดัชนีดอลลาร์นะครับ หรือ DXY นั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้พูดถึงอะไรเลยเนาะ มาดูในเรื่องของข่าวแรกกันครับ ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มสิบห้า วันนี้นะครับ ก็เป็น เอ ดี พี Non Farm นะครับ หรือหลายๆคนเรียกว่า Non Farm เล็ก นะครับ ก็ข่าวแรกนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยเขาออกอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง เค นะครับ ลบ สามสิบสอง เค นะครับ ครั้งนี้เขาคาดการณ์ว่า ราคาอยู่ที่ประมาณออกตัวเลขจริงเนาะ อยู่ อ่า ออกมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้า เค นะครับ ก็มองว่าข่าวเนี้ยนะครับ เป็นตัวเลขเขียวนะครับ ก็มองว่าข่าวเนี้ยจะหนุนดอลลาร์กดดันทองคำนะครับ หรือถ้าภาษาบ้านๆก็คือมองทุบทองคำนั่นเองนะครับสำหรับตัว เอ ดี พี Non Farm นะครับ Employment Change นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็รอดูตัวเลขหน้างานหรือดูตัวเลขจริงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราสังเกตเห็นว่ามันมีตัวเลข revise มาตลอดเลยนะครับ ก็ระมัดระวังตัวเลข revise ตรงนี้ด้วย นะครับ อันนี้ก็ช่วงประมาณ สองทุ่มสิบห้า เนาะ มองว่า ทุบทองนั่นเองนะครับ ส่วนช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่มนะครับ ก็เป็น ไอ เอส เอ็ม นะครับ Service พี เอ็ม ไอ นะครับ ครั้งก่อนอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดหก Forecast ตัวเลขคาดการณ์ออกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองจุดสอง ผมก็เลยมองว่า ตัวเลขเนี้ยมันห่างกันแค่ ศูนย์จุดสี่ ผมมองว่าตัวเลขถามว่าเยอะไหมก็ ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ มีผลเหมือนกันนะครับ ก็มองว่าข่าวเนี้ยนะครับ ก็เป็นตัวเลขแดงนั่นเองนะครับ ถ้าตัวเลขแดงก็มองว่าอะไร ลบดอลลาร์หนุนทองคำหรือมองว่าข่าวเนี้ยอาจจะทำให้ทองคำดีดขึ้นได้นะครับ แต่ผมมองว่า จะดีดแรงดีดดีดเยอะไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องดูตัวเลขหน้างานจริงเนาะ หรือดูตัวเลขที่เขาประกาศอีกทีหนึ่งนั่นเอง นะครับ ส่วน Job Opening นะครับ ก็ ครั้งก่อนออกอยู่ที่ เจ็ดจุดหกเจ็ด เอ็ม นะครับ เจ็ดจุดหกเจ็ด ล้านนะครับ ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดหกหนึ่ง นะครับ ซึ่งมันห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ผมมองว่าไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ในอดีตเนี่ยมันมีตัวเลข revise ด้วย นะครับ มีตัวเลข revise ด้วย ผมมองว่าข่าวนี้อาจจะต้องรอดูหน้างานกันอีกครั้งหนึ่ง ไม่งั้นถ้าห่างกันไม่เยอะ ผมมองว่าจะเป็นตัวเลขดำเนี่ยแหละ ก็ไม่ได้ตัดสินใจ ไม่ได้มีน้ำหนักให้นักลงทุนตัดสินใจอะไรได้นั่นเองนะครับสำหรับข่าววันนี้นะครับ ก็สรุป สาม ข่าวง่ายๆก็คือข่าว เอ ดี พี Non Farm นะครับ มองว่าทุบทองคำนะครับ ตัวข่าว Service พี เอ็ม ไอ ก็มองว่าหนุนทองคำนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่ง Job นะครับ Opening ก็มองว่าอาจจะต้องรอดูตัวเลขหน้างานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่มองว่าเทรดช่วงข่าวเสี่ยงนะครับ ก็ไปเทรดในช่วงสภาวะปกติก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแบบเอ้ยเดี๋ยวข่าวจะมาและ volume วิ่งแรงๆนะครับ ก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนเนี่ยลองโฟกัสว่าถ้าเราไม่ได้เทรดช่วงข่าวก็ได้นะนะครับ แล้วก็มันไม่ได้ช่วงที่มันผันผวนมากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงข่าวเนี่ยก็อาจจะมองว่าอ่า volume เยอะ เอส แอล ไกลขึ้นนะครับ ความเสี่ยงสูงด้วยนะครับ ก็เทรดช่วงสภาวะตลาดปกติก็ได้นะครับ หรือรอหลังจากข่าวหรือตัวเลขข่าวออกก่อนก็ได้ แล้วค่อยเข้าเทรดกันอีกครั้งหนึ่งกันด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับ ซึ่งตังจะมีกลุ่มนะครับ ห้องแผนเทรดอัปเดตแบบเรียลไทม์ให้นะครับ อัปเดตข่าว แล้วก็ห้องพูดคุย support พี่ๆเทรดเดอร์ทุกคนด้วยนะครับสำหรับพี่ๆนะครับ ที่จะเทรดต่อก็เทรดกันอย่างมีสตินะครับ พี่ๆทุกคนก็จะมีสตางค์เองนะครับ ก็ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับ พี่ๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีนะครับ บ๊ายบายครับ